ข่อยขอโท
เจ้าบ่ต้องมาเว้า
ษ
แล้วเจ้าหาหยังให้แม่ข่อยกินแบบนี้
ข่อยขอโทษข่อยที่บ่เฮ็ดอีกแล้ว
ฮะ แล้วเจ้าหาหยังสู่แม่ข่อยกินแบบ
ฮัลโหลอ้วน เออโอนมาแล้วเหรอ โอเคโอเคเออข่อยกำลังหาผ้าขาวไปให้แม่กิน โอเคแค่นี้แหละเด้อเดี๋ยวหาผ้าขาวไปให้แม่กินกันเด้อ เฮ้ย กินซ้ำนี่ละ อ่ะแม่กินข้าว มีซ้ำนี่ละ กิน กินไปนั่นน่ะน้ำพริกนะ อุ้ยไข่ต้มจิ้มน้ำตา
แม่กินนำจักหน่วยนะ
มีน้ำพริกก็กินน้ำพริกนั่นแม่ ลูกชายเจ้าบ่โอนเงินมาจักเทือ
โอ้ยเนาะลูกชายบ่โอนเงินเขาบ่โอนเงินจักเที่ยบ่
โอ้ยอันนี้ของคอยแม่นเจ้ากินอันนั้น
โอ้ยเนาะลูกข่อยไปหาเงินก็บ่โอนเงินให้ข่อยจักเที่ยเนาะ โอนให้แต่เมียเขาก็บ่ให้ข่อยกินอิหยัง
อย่าจมกินไป
ไอ้บ่หรือจังใด
สำบายดีอยู่
อันลูกโอนเงินไปให้ได้ใช้บ่ล่ะแม่
นี่กำลังหาข้าวให้แม่กิน
โอ้อันอันหาข้าวให้แม่กินติได้หยังให้เพิ่นกินน้อนี่เนาะ
เออ โอ้เยอะแยะเลยต้ม อ่าห่วงอ้วนทำงานไปเลยนะ ส่วนแม่จะดูให้นะแม่เนาะ
เออ โอ้
จ้า
เออเอองั้นส่ำนี้ละเดี๋ยวสิเฮ็ดงานก่อน
โอเค
โอ้
สั่นบ่เป็นหนัง
มาเซอร์ไพรส์แม่กับเมียนี่เพิ่นคือสิดีใจเนาะ
ไปนู่นไปนู่น
บ่ได้โทรบอกส่ำนี้ว่ามานี่
แม่ มื้อหลังถ้าลูกชายเจ้าโทรมาน่ะ เจ้าบอกดีๆบอกดีๆว่าหนูหาอะไรให้กิน น้ำตาน่ะกระเซ็ดออกอย่าให้ได้ยินเสียง เออ ทำดีๆไม่งั้นไม่หาเขาให้กินอีกเด้
ให้แม่กินแต่แจ่วนี่บ่บ่ให้
ก็มีเงินแค่นี้ก็กินไปแค่นี้แหละ รายจ่ายสมปีอยู่ มีหยังกินอันนั้นละ
ลูกแม่
เจ้าอย่าปากไม่ให้ปากอยู่ซื่อๆมีหน้าที่กิน ลูกชายเจ้าโทรมาก็ห้ามให้ให้ได้ยินเสียง
เจ้าคือเฮ็ดจังซั่น ฮะ ข่อยมาแบบบ่ได้บอก เจ้าเฮ็ดกับแม่ข่อยจังซี่ข่อยเห็นมาตลอดเลย เวลาข่อยโทรมาเป็นหยังเจ้าคือบอกว่าเจ้าเบิ่งแม่ดี
เขา ข่อยขอโท
เจ้าบ่ต้องมาเว้า
ษ
แล้วเจ้าหาหยังให้แม่ข่อยกินแบบนี้
ข่อยขอโทษข่อยที่บ่เฮ็ดอีกแล้ว
ฮะ แล้วเจ้าหาหยังสู่แม่ข่อยกินแบบนี้
แม่เจ้ามากเนาะนะแม่
ฮะ แม่ข่อยสิมักได้จังไดแล้วสิมากินแจ่วกินหยังได้จังได
ข่อยขอโทษแม่
ฮะ
ต่อไปนี้ข่อยสิหาแนวกินให้เจ้ากินดีๆเด้อ
เจ้าบ่ต้องมาเว้าเอ้ยบ่ต้องมาอยู่เฮือน ข่อยบ่เอาเจ้าแล้ว ข่อยมีแม่ผู้เดียวแทนที่เจ้าสิเบิ่งแม่ข่อยดีๆแต่เจ้ากลับไปเฮ็ดแบบนี้
ไปก็ได้
แม่ บ่ต้องอยู่ นำมันอีกดอกเดี๋ยวข่อยสิเบิ่งเจ้าเองต่อจากนี้ไปเนาะ